สวัสดีค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้านะคะ L4018 ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน 2565 ค่ะลูกค้า ใช้งานไปเพียง 113 ชั่วโมงค่ะลูกค้า โอ้รถสวยมากค่ะลูกค้า รถสวยดูยังไงก็สวยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หา L4018 ตัว Special ชั่วโมงน้อยนะคะ ราคาคันนี้ ราคา 3 ชิ้นอยู่ที่ 515,000 บาทค่ะ รถสวยนะคะ ลูกค้าสวยมากค่ะ ไปมีดานินานะคะ เหลือเต็มค่ะลูกค้า กระชังหน้าไม่มีรอยบุบนะคะ ไม่มีรอยบุ้มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หารถชั่วโมงน้อยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถสอบถามทางร้านได้ค่ะ ไม่แท้นะคะ ลูกค้าทางร้านไม่ได้ปรับไม้นะคะ ลูกค้าไม้แท้100%นะคะ ลูกค้า น็อตเดิม สวยมากค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา L40 นะคะ ชั่วโมงน้อยก็สามารถสอบถามได้นะคะ ไม้นะคะ 114 นะคะ ตอนเอามานะคะ 113 ค่ะ รถเพิ่งเข้าเมื่อวานค่ะลูกค้า เพิ่งล้างเสร็จนะคะ อัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันเลยค่ะ ลูกค้าได้คันนี้ไปถูกใจแน่นอนนะคะ ลูกค้าส่งฟรี 500 กิโลค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0990694600 นะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ทางร้านจัดการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ยังไม่ได้แว็ก ยางดับนะคะ บันท้ายสวยๆค่ะลูกค้า สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ ชอบคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ